สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องข่าวด่วนเลขดัง ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า 2D ที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทร์ถึงศุกร์และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ เราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า 2D ให้ทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับ โดยของวันนี้จะเป็นงวดประจำวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2565 ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ และวันนี้ผมขอรวบเน้นทั้งเช้าทั้งบ่ายในครั้งเดียวเลยนะครับ โดยผลของหวยพม่า 2D เมื่อวาน รอบเช้าคือ 25 รอบบ่ายคือ 65 มาทั้ง 2 ทั้ง 5 ที่เป็นเลขเด่นและเลขรองของเมื่อวานเลยครับ ส่วนแนวทางของวันที่ 26 นี้มีเด่นอยู่ 2 ตัวครับ คือเลข 8 และเลข 0 โดยเลขเด่นจะเป็นเลข 8 และเลขรองจะเป็นเลข 0 มีเลขเน้น 2 ตัวได้แก่ 80 82 83 86 87 89 07 02 04 05 08 และ 09 ครับ อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดอยู่ 4 ชุดก็คือ 25 62 54 และ 75 โดยทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า 2D ประจำงวดวันที่ 26 ตุลาคม ปี 65 รวบทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้นะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ วันนี้ทางเราข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนเลขดังในครั้งต่อๆไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ